จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงนะครับ และรับชมการถ่ายทอดสดการประกวด Miss Thailand World สองพันยี่สิบสาม รอบตัดสินจากโรงแรมเดอะเบอร์เคลี่ประตูน้ำนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ สุขาสัทธรรมเทศนา การแสดงสัทธรรมนำความสุขมาให้
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับ พาไปดูทะเลหมอกนะครับที่ภูกระดึงจังหวัดเลย ซึ่งขาวโพลนแล้วก็ทอดยาว ไปตามแนวภูเขาครับ บริเวณจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นผานกแอ่น อยู่ห่างจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางไปประมาณ สอง กิโลเมตรครับ ขณะที่ธรรมชาติช่วงนี้ก็มีความสวยงาม หลังจากที่ทางอุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้ปิดฟื้นฟูไป สี่ เดือน และกลับมาเปิดให้เที่ยววันนี้เป็นวันแรก ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ